สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่ามื้อนี้ผมก็มาเปิดคลิปอยู่อั่น บ้านน้องชายครับที่บ้านดอนหันเนาะ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกว่าหั่น สิพามาเบิ่งการเกษตรอีกรูปแบบหนึ่งครับ เกษตรในสวน สวนเกษตรหลังบ้านกับหน้าบ้านว่า เป็นกิ่งพันธุ์ที่ กำลังได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า หงเป่าซื้อครับ หมาก ข้างในสิเป็น เนื้อสีออกแดงครับแดง สีแดงเข้ม หวานกรอบว่าซั่นเป็นที่ถูกใจถูกอกถูกใจของคนที่เขาเคยรับประทานมาแล้วเขาก็เลยแนะนำมาว่า อ่า ช่วงนี้แนะนำให้ปลูกพันธุ์นี้ว่าซั่นอืม เป็นพันธุ์ที่ มีกระแสตอบรับที่ดีมากว่านี่ครับ กิ่งพันธุ์มัน ก็มีสมอยู่ ไปซื้อที่สวนของน้อง อ่าวรดาเลยครับอยู่บ้านขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะอยู่สวนน้องเขาเลยว่าอืม ซึ่งเป็นกิ่งที่ต่อ ต่อหากแก้ว ต่อหากแก้วของ หมักสีดาพันธุ์ขี้นก มันจังดีขึ้นว่าซั่นมันจังเป็นรากที่ รากพื้นบ้านเนาะมันจังทนครับเพิ่นว่า แล้ว ซื้อมา ประมาณกิ่งละ ซื้อหลายครับเพิ่นก็เลยลดให้ได้ประมาณ กิ่งละร้อยกว่าบาทนี่ล่ะอืม ร้อยกว่าๆร้อยนิดๆเอ่อบ่หลายครับบ่บอกจำนวนเอ่อบ่บอกอ่า ราคาที่แท้จริงดอกร้อยนิดๆเออ คันเราซื้อหลายเพิ่นก็ไปต่อราคาเขาได้อยู่ครับ นี่ก็ซื้อมาประมาณสามสิบสามต้นเนาะ แล้วก็อีก อีกพันหนึ่งก็สิมีพันธุ์แตงโมสองต้นอีกพันหนึ่งจำชื่อพันธุ์บ่ได้ครับ เป็น ฝรั่งของนอกของไต้หวันแหละก็มาปลูกตามเขาลองเบิ่ง ปลูกบำรุงต้นดีๆเฮาก็ จากนั้นเฮาก็ขยายกิ่งพันธุ์เอาเอง คันสิปลูกต่อ คันสิ คันสิปลูกคันสิเฮ็ดขายก็ ชำกิ่งพันธุ์เอาเองครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้ก็ต้อง ปลูก กิ่งที่เราซื้อมาให้มันรอดก่อนให้มันได้ผลผลิตผลก่อน อันอื่นเราจั่งว่ากันไป นี่ปลูกข้าวเดียวได้ออกดอกออกผลเลยเลยครับนี่บ่ต้อง เสียเวลาบ่ต้องถ่าอีกห้าเดือนหกเดือนหรือแปดเดือน อันนี้ปลูกลงหลุมปุ๊บ ก็เกิดดอกแล้วนี่ พร้อมที่จะผลิต หมากผลิตผลให้ได้ทันทีเลยแต่ว่า โดยความเป็นจริงแล้วก็ ถ้าต้นเพิ่งลงใหม่ๆมันบ่ทันสมบูรณ์เราก็ ต้องลิดถิ่มครับลิดดอกลิดผลถิ่ม คันกิ่งคันมันออกตรงปลายยอดจั่งซี้บ่ควรที่เก็บไว้เนาะ คันออกตรงโคนตรงอันโคนกิ่งนี่ เก็บไว้ได้อยู่ครับต้นละ หนึ่งหน่วย ต้นละหนึ่งผลอ่า ครับพาไปเบิ่งตอนอันเพิ่นที่ลงหลุมไว้แล้ว ได้สามสี่มื้อแล้วเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่วันที่ วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนาะ นี่อันน้องเขาหาไอ้ ให้หน่วยหนึ่งว่าซั่นอันที่มีผลแล้ว นี่ครับอัน ปลูกลงดินแล้วเรียบร้อยที่เขาบอกว่า สามารถที่จงไว้ได้ลูกหนึ่งนี่ก็คือลูกที่เกิดอยู่ จะสิแกะให้เบิ่งครับ ลูกที่เกิดอยู่ในกิ่งนี่สิ นี่ โอเคเลยอย่างนี้แต่ว่า ผลมันอาจสิบาดมาแล้วมันก็เลยบ่ค่อยงามเท่าใด นี่ ลองเก็บไว้ลองเบิ่งไว้ท่า ตอนมันใหญ่ๆมันแก่มันสิออกผิวมันสิออกเป็นสีชมพูข้างนอกนะ ถึงตอนนั้นจังมาเบิ่ง อีกทีหนึ่งเนาะครับประมาณสองเดือน ลูกนี่ก็สิแก่สิเก็บผลผลิตได้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ลูกฝรั่งหงเป่าสือ ที่มานำ ที่มานำกิ่งพันธุ์ สามารถเก็บไว้ได้เลยนี่ครับมันเกิดอยู่ในกิ่งจังซี่ อืม ถ้าเกิดอยู่ยอดจังซี่ บ่ควรที่เก็บไว้ครับอืมเพราะว่ามัน มันอยู่ปลายโพดมันให้มันยอดมันเจริญเติบโตขึ้นไปข้างหน้าอืมถ้าอยู่จังซี่ก็ โอเคเก็บไว้ได้หนึ่งลูกครับ แล้วอันนี้ก็ที่เก็บไว้อันนี้ก็หมายความว่า มันมาจากอ่าต้นพันธุ์แล้วล่ะต้นกิ่งมันแล้วล่ะอืม อืมเพิ่นเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างนำว่าซั่นเออก็เลยบอกว่าเก็บไว้ได้ โอเคเนาะครับเนาะสิปิดแล้วครับปิดถุงแล้ว เดี๋ยวสิไปเอาถุงใหม่มาห่อดอก ต้นไม้ถ้าหัด ปลูกลงดินแล้วก็ ต้องมีหลักค้ำหลักปักไว้นะครับคันบ่ปักมันก็สิอาจสิโค่นโยก เวลาลมพัดมานะ แต่ว่าที่เพิ่น ที่เพิ่นมัดมานำแต่ที่แรกแล้วมันแน่นโพดเราต้องมาคายออก คายเชือกออกให้มันให้มัน ผ่อนคลายนะบ่ต้องรัดลำต้นให้แน่นเกินไป นี่ เชือกพวกนี้ นี่ นี่ครับ เชือกฟางพวกนี้ รัดแน่นหลายก็บ่ดีนี่ต้องเอาออก ต้องคายปมคายออกใหม่ นี่ มันรัดแน่นเกิน โอเคมันบ่ให้โยกมันได้อยู่แต่ว่ามันแน่นเกินนะ ต้องมี คายออกนิดหนึ่งให้มันหลวมๆไว้จักหน่อยเออ เพื่อความเจริญเติบโตของกิ่งพันธุ์นี่คันรัดแน่นหลายก็สิเป็น จนรัดจนกิ่วจั่งซั้นก็บ่แม่นครับอืมต้องเอาออก แล้วเวลาปลูกก็ต้องถมให้ ถมให้มิดตรงรอยต่อระหว่าง กิ่ง กับต้นตอ นี่ครับ เดี๋ยวเอาฝุ่นเอาเอาขี้ เอาแกลบ หมักเรียบร้อยแล้วมาถมไว้นี่เลยนี่ ประมาณสินี่หอดปม แล้วบ่ให้เอ่อ ต้นตอบ่ให้บ่ให้อั่น บ่ให้แตกกิ่งบ่ให้แตกใบ ถ้าแตกใบขึ้นมาก็ต้องตัดออกโอเคเนาะ อืมนี่ หม้องนี้ก็ปลูกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ สิบต้นครับ หงเป่าซื้อตรงนี้ปลูกสิบต้น สิบกิ่งพันธุ์สิบกิ่ง นี่ครับ ประมาณจัก สามเดือนสี่เดือนยังมาเบิ่งอีก เทื่อหนึ่งนะครับเนาะว่ามันสิมีความแตกต่างจากเดิมที่ปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว สิเป็นจั่งใดสิ แตกกิ่งก้านสาขาส่ำใดหรือ สิ <laughs> อันนี้ สิได้ผลบ่ท่านเด้อืมนะครับเนาะอันนี้อยู่หน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้านอีกอันหนึ่งอยู่ข้างบ้านอีกข้างบ้านสีหนึ่งบ้านสีเหลืองนี่อืม เดี๋ยวพาเบิ่งอยู่ข้างปุ่นครับปุ่นกำลังเตรียมแปลง สิลงปลูกอีกประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หน้าละไป ว่าเตรียม พวก ปุ๋ย พวกมูลสัตว์ต่างๆเอามาลงในหลุมไว้ ถ้าเช่นนั้นแล้วก็สิบ่ได้ผล ต้องทดลองทุกอย่างครับ นี่ก็ผ่าน สวนบักพร้าวครับบักพร้าวน้ำหอม ก็เริ่มได้ ผลแล้วครับ ย่างเข้าปีที่สามที่สี่แล้วมีผลิตมีผล งานได้ขายบ้างแล้ว หมูนี่ก็มีนะครับบ่ทันได้แก่เท่าใด เบิ่งบ่เป็นครับว่าหมากแก่หมากอ่อนเป็นจั่งใดโอ้ ตัดเบิ่งแล้วก็ยังบ่ชัวร์อยู่ครับ บ่เป็นเลยมะพร้าว ต้องศึกษาก่อน ถ้าผู้ใดรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกเด้อครับว่าเบิ่งหมากอ่อนหมากแก่จั่งใด ต้องตัด ต้องผ่าเบิ่งหน่วยปลายหรือหน่วยต้น ในกิ่งนั่น อืม มันมีประสบการณ์ในการ นั่น ปลูกเป็นอย่างเดียวครับ มันก็มีเลี้ยงเป็ดเทศเป็ดแก้ว เป็ดหลายชนิดห่านก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้เอาไปขังไว้แล้ว บ่ได้มาฮ้องแก้กากแก้กากแล้ว ฮ้องไล่คนดีอย่างนี้ห่านก็ได้ก็ดีกันนะอืม นี่ฮะ พระชนพระชม สวนมะพร้าวน้ำหอมนิดนึง นี่ครับแซงนี่ นี่อยากเอาไปขายนี่ นี่ เจ็ดแปดลูก อืมลูกละสิบกว่าบาทมันก็ได้เยอะนี่ ได้เป็นร้อยเป็นเด้นี่อืม แต่ว่าเบิ่งบ่ออกว่า อันใด พอตัดแล้วหรือยัง อืมไผมีประสบการณ์นี่ ความรู้เกี่ยวกับบักพร้าวน้ำหอมก็คอมเมนต์มาได้นะครับบอกแหน่ เคล็ดลับ อ่าวิธีเบิ่งบักพร้าวแก่บักพร้าวอ่อนเบิ่งจั่งใด อืม แซงนี้ได้เป็นร้อยอยู่นี่คันขายคันได้เอาไปขาย แต่ว่าอยากให้มัน กินทั้งเนื้อกินทั้งน้ำได้นะ โอ้เฮ็ดเบิ่งบ่รู้ นี่ ว่าแก่บ่แม่นเด้นี่เบิ่งอันนี้มันถูกอันผิวมันอาจสิไปถูกอิหยังซื่อๆนี่มันก็เลยออก ผิว ลายๆดำๆจั่งซี้ บ่ว่าแก่ตัดมานี่ข้างในมีแต่น้ำ เนื้อไม่ได้กินเลย อันนี้ก็คือกัน บ่ค่อยดกแต่ว่าต้นนี้โอเคนะน้ำโอเค หวานเหมือนสไปซ์เลย หอมด้วยอืมหอมใบเตยหวานสไปซ์ อืม มีหน่วยเองมันตัดเบิ่งมันบ่ทันแก่ครับนี่เห็นบ่นี่อืม มีแต่น้ำแต่ว่าหน่วยนี่หน่วยมันหลอด เขา <laughs> เอิ้นหน่วยหลอดมะพร้าวหลอด อืม หน่วย ทั้งใน หน่อย มีแต่กาบมีแต่เปลือกอันนี้ใหญ่แน่นอน ขายได้ลูกละสิบห้าบาทขึ้นไป โอเคครับมาเบิ่งเตรียมแปลงปลูกบัก สีดาหงเป่าสือครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วเออเกือบบ่ายโมงแล้ว อยู่สวนหลังบ้าน บ้านดอนหันครับสวนบ้านดอนหัน มาเบิ่ง น้องชายเตรียมแปลงปลูก ฝรั่งพันธุ์หงเป่าสือครับนี่ครับ เตรียมแปลงปลูกมีสามแถว หนึ่งสองสาม แถวละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สามแถวแถวละเก้าเก้าหลุมเก้าต้นครับ เก้าสามยี่สิบเจ็ดอืม แปลงนี้ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดต้นเนาะ ยี่สิบเอ็ดอ่ากิ่ง หงเป่าสือยี่สิบเจ็ดต้น ประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้ผม ขุดหลุมไว้ก่อนครับ <coughs> ดินมันบ่ใส่บ่ได้นะ ขุดหลุมไว้ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบแล้วลึกห้าสิบ สามสิบห้าถึงห้าสิบเซนลึกนะ อืมขุดลงไปยังฮอดตอดดินอ่า ดินถมใหม่บ่ทันเบิดอยู่ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เอา มูล สัตว์ คือขี้งัวครับ เอามาใส่หลุมแล้วกระสอบ กระสอบปุ๋ย ประมาณนั้นนะ แล้วจั่งสิ เอาหน้าดินเก่า ลง กบแปะข้างหน้าจั่งสิลงปลูก อ่าฝรั่งได้ ก็ต้อง ใช้เวลาอีกหลายมื้ออยู่ครับบ่แม่นว่าแล้วมื้อนี้มื้อเดียวเนาะ การเกษตรก็จั่งซี้ล่ะครับ ใช้เวลา เตรียมแปลงเรียบร้อยเวลาปลูกเรียบร้อยแล้วเราต้องเบิ่งระบบน้ำอีกทีหนึ่งน้ำอยู่นี่ก็ เดินท่อไว้เรียบร้อยแล้วท่อเมนเนาะอยู่ประมาณ ท่อเมน ท่อดำที่สองนิ้ว เอาน้ำธรรมชาติครับอยู่หนองอยู่กุด กุดใส่จอพุ่นเอออยู่ไกลประมาณ อีกร้อยกว่าเมตร เออ กว่าสิถึงสวน ร้อยสองร้อยเมตรครับ อันนั้นบ่มีปัญหาเพราะว่าวางระบบไฟฟ้าระบบปั๊มไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ พันธุ์หงเปาซื้อจะเอามาลงตรงนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดต้น ยี่สิบเจ็ดกิ่ง น้องไส้ผมนะ ลุยกำลังเสือแดงลุยอยู่ผม หาลูกน้องซอยบ่ได้ก็เฮ็ดเอาเองนะครับ อย่าไปเพิ่งพาคนหลาย คอยเฮ็ดไปเท่าได้เท่าที่เราเฮ็ดได้ เฮ็ดไปหลาย จ้างคนหลายก็เสียเงินหลายต้นทุนก็เพิ่ม ขุดไปมื้อละแถวสองแถวก็เรียบร้อย ยามนั้นก็ไปกลขี้งัวอยู่ตรงโน้นครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะ ว่าปุ๋ยขี้งัวก็เอาในนี้ละ กลเอา ขยันขุดขยันกลเอามันก็มีอยู่ ใส่กระสอบปุ๋ยไว้ แล้วก็เอามาสวนนี่ก็บ่ไกล มีได้ครับนี่ นี่ อันนี้มาในกระแสคือกันนี่ก็ได้ เบิ่งเอา ต้นอิหยังบ่ผมก็บ่ฮู้ได้มุมแล้วครับ ดินยังเป็นขี้เลนอยู่เพราะว่าเจ้าของสวนเพิ่นสูบน้ำใส่ฮะ บ่ม บ่มหม้องสิขุดหลุมปลูก กะซั้นก้นยาก ขุดยากดินก็ได้ ดินแข็ง ถ้าบ่ถูกน้ำก็ก้นยาก นี่ครับ เตรียมแปลง เตรียมแปลงปลูกหงเปาซื้อนะครับเนาะ อีกสี่เดือน เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกที่หนึ่ง สามเดือนสี่เดือน ก็มาเบิ่ง มาเบิ่งคอกงัวนะ มาเบิ่งเป็นก้นขี้งัว ไว้จะไปใส่ อ่า หลุมฝรั่งหงเปาซื้อ นี่ครับ คอกงัวก็บ่ได้เอางัวมาไว้โดนแล้ว เกือบครึ่งปีแล้วเนาะ เพราะว่ามันงัวเอาไปเลี้ยงหลายหม่อง หม่องแต่ละหม่องก็อยู่ไกลกัน ก็เลยบ่ได้เอามานี่ดู มานี่ก็บ่มีหญ้าก็บ่ได้เอามาครับ ต้องหน้าฝนพู้น หน้าฝน นี่ฮะ ขุดยากจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นตมก่อนหน้านั้นมันเป็นตมงัวมันย่ำ งัวมันย่ำ มันก็เลยแน่น ต้องขุดจั่งซี้ก่อนครับ ขุดให้มันขึ้นมา นูนขึ้นมาก่อน ยามนั้นก็เอาขั่วเนาะ ขั่วตักใส่ถุงอะ ถุงแบบนี้ ถุงอาหารสัตว์ ถุงปุ๋ยก็ได้ ถุงอาหารสัตว์ก็ได้ นี่สิเป็นถุงอาหารสัตว์ ใส่ประมาณนั้น บ่แม่นเบาๆเด้อครับเด้อ จากนั้นก็ ต้องเอาล้อเอารถมาใส่พู้นแหล้ว หนักบักใหญ่เลยนี่ ยกแทบสิบ่ขึ้นเลยครับ มันสิมีอยู่ดอกสี่สิบโลขึ้น <laughs> มันเป็นดินผสมเนาะ เป็นขี้ดินล้วนๆผสมกับ ขี้งัว มันก็เลยหนัก บ่ค่อยได้เอาแกลบดิบมา โรย แล้วงัวยำนะ มันก็เลยบ่ค่อย ล้วน มันเป็น ขี้ดินผสม ขี้ดินอยู่ในคอกนี่ล่ะ ผสมกับขี้งัว ผสมกับเศษฟาง เศษ อ่า หญ้าแหน่ ปีนี้ขี้งัวบ่ทันหลาย มัน บ่ได้เอามาไว้นี่โดนเนาะ เอางัวมาขังนี่โดนโดน มันยำเรื่อยๆนี่ ขี้งัวหลายๆก็สิ ขุดบ่ยากครับ มันก็สิร่วนเลย ขี้งัว อันนี้แต่ว่ามันขี้ดินหลายโพด ขี้ดินหลายกว่าขี้งัว ก็เลยงัวยำก็เลยเป็นขี้ตม เป็นเลน บัดนี้งัวบ่อยู่ งัวบ่ได้ยำ มันแห้งก็เลยเป็น ขี้ดินผสมขี้งัว ซึ่ง ดินหลายกว่า มันก็เลยแข็งเป็นก้อนจั่งซี้ล่ะ เวลาคนก็เลยสิคนลำบาก คนยากอยู่นิดนึงนี่ ผมคนนะ คนมือเดียวคราวเดียวได้นี่ชั่วโมงเดียว มือแตกเลย พองเลยมือ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ มือบอบบางนะครับเนาะ อืม พองเลย จับด้ามบักจก ด้ามจอบ ด้ามบักจกนี่ นี่ครับ คนยอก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 คราวเดียวก็ได้เยอะ ได้หลายเติบอยู่ มันขี้คุยดอก เฮ็ดเรื่อยๆ เมื่อย ก็พัก หายเหนื่อยแล้ว หายเมื่อยแล้วก็เฮ็ดต่อจั่งซี้ มันก็ได้เรื่อยๆอยู่ มันก็บ่ได้ยากมาย อยู่ในร่มพร้อมนะครับ ค่อยคนค่อยขุดไป ถ้าเราเฮ็ดอยู่ในแดด ถ้ามันร้อนหลายก็พักจากใน พักจากหยุดตากแดดก็เข้ามาเฮ็ดในร่ม ฮอดเวลาพู้น สี่โมงห้าโมงจั่งออกไปขุด อยู่ กลางแจ้งก็ได้เนาะ ช่วงนี้ก็มาเฮ็ดอยู่ในร่มในคอกใน พวกหมู่นี้ อืม อืม ก็ประมาณนี้ล่ะครับ ขุดใส่ ขุดไว้จั่งซี้แล้ว ยามนั้นก็เอาพลั่วมาตัก พลั่ว นั่นพลั่ว มาตักใส่ถุงจั่งซี้ครับ ตักบรรจุใส่ถุงไว้ นี่ จุใส่ถุงไว้ประมาณจั่งซี้จั่งซี้ ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วยามนั้นเราก็เอารถเอาล้อ ล้อเข็นรถเข็นนะ เอามาใส่ เข็นมาแล้วก็เอาไป นี่ประมาณ เอาไปลงหลุมของที่ปลูก ฝรั่งหงเป่าสือนะ ก็กระสอบละหลุม ประมาณกระสอบละหลุมครับเป็นการปรับปรุง ปรับปรุงดินก่อนครับ เพราะว่าดินมันดินเอามาถมใหม่มันบ่มีคุณภาพเลยครับ ปลูกอิหยังก็ขึ้นยากหมายว่าบ่งามเอาซะเลย ต้องปรับปรุงคุณภาพดินก่อน อืมก็สิให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ อ่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามนำด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ